ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะ ชุดเป็นยังไงคะ สวยไหมคะ วันนี้เรามี Class ห่วงใยมาให้สมาชิก Fit to Fly ทุกท่านนะคะ ได้ทดลองเรียนกับเราค่ะ เป็น Class สำหรับการเริ่มต้น คนที่เรียนท่ามาแล้วนะคะ สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมง หรือว่าเป็นร้อยชั่วโมงก็ตาม สามารถที่จะมาทดลอง Class ห่วงใยกับเราในระดับพื้นฐานได้ค่ะ ในส่วนของชุดนะคะ ตอนนี้เรามีชุดให้เช่าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแบบยิมนาสติกนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ หรือว่าชุดสีดำแบบเซ็กซี่นะคะ หรือว่าจะเป็นชุดแบบเอ่อการ์ตูนนะ เดี๋ยวครูจะนำมาให้เด็กๆได้ทดลองใส่แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆร่วมกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวครูจะมาลองเรียน Class ห่วงใยกับครูหมวยนะ ให้สมาชิกทุกคนได้ดูค่ะว่าจะสนุกและ strong แค่ไหนนะคะ สำหรับคุณผู้ชายก็เช่นกัน สามารถมาทำคลิปสวยๆหล่อๆกับคุณแฟน คู่แฟน คู่ลูกได้ด้วยนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ มาค่ะครูหมวย โอเค เดินไปหนึ่ง สองมือด้วยค่ะ มือค่ะ สาม สี่ ห้า jump and up ขึ้นไปนะคะ ครูไปต่อนะคะ เป็น Class คู่นะคะ โอเค แขนตึง เปิดสวย เปิดมือค่ะ จับข้อเท้าเพื่อนนะคะ ขึ้น อึ๊บ เปิด สวยค่ะ เอามือจับห่วงขึ้น สองมือ ยืดขาตรง อัพ แล้วพลิกตัวเป็น mermaid เปิดมือ ขาคู่สวยงามค่ะ จับข้อเท้าคู่นะคะ แล้วเปิดอีกหนึ่งที โอเคค่ะ ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ ขึ้นมา แล้วหย่อนก้นลงแบบนี้ โอเคค่ะ แล้วแอนตัวเปิด ขานะคะ สวยค่ะ Chest up เหมือนเดิม โอเค โอเคค่ะ มือลงนะคะ ด้านข้าง สองมือละแอน up โอเคค่ะ แล้วลงยืนให้สวยงามค่ะ ทีละคน up นะโอเค โอเคค่ะ บ๊ายบาย